โอเคไม่ไกลไป ดีนะไม่มีใครเป็นไรนะ ครับ สวัสดีครับ คนละคันทุกท่านครับพบกับผมครับในไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ ครับวันนี้นะครับผมพานานามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองกองนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ เราก็มาถึงเมื่อวานก็เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับมาถึงก็นอนนะครับเช้านี้ก็เริ่มตีเหยื่อกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ผักตบก็ลอยมาเยอะเหมือนกันนะ เราจะเล่น2รายการนะครับวันนี้ มีทั้งทุ่นลอยแล้วก็หน้าดินด้วยนะครับ รอลุ้นกันครับสัญญาณลั่นแล้วครับ ไม่รู้ลั่นผักตบอีกหรือเปล่า ตัว นี่ตึงเลยนะครับ โอ้ นู่น ไปนู่นแล้ว มาแล้วนะครับแต้มแรกเรา ทักทายกันแต่เช้าเลย มาอะไรเอ่ย ชมกันหน่อย โอ้โห น้องหมวยนี่เองครับ เดี๋ยวตักดู แต้มแรก ธรรมชาติ โอ้ กินหน้าดิน มาแล้วครับ นี่เป็นงาน หน้าดินนะครับโอ้โหน้องหมวยของเรามาแต่เช้าเลย ปลาหมานครับแต้มแรกซัดหน้าดินเลย เนี่ยนะ เอาตักให้หน่อยแล้ว โอ้จัดแล้วครับ น้องหมวยเรา นิ่มๆเลยเอารุดพอดีเลย โชว์ก่อนโชว์ก่อน หมวยจ๋าเราทำงานแล้วนะครับนี่มาอีกแต้มหนึ่งแล้ว เจ๋ว ได้เวลา มื้อเช้ากันหน่อยครับนี่ ที่นี่ก็มีบริการข้าวกล่องนะครับส่งถึงที่ก็ สะดวกดีครับ เราก็สั่งเอา มาหลายวันจะมาทำกับข้าวที่นี่ก็ บรรยากาศก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่สะดวกครับนี่เมนูวันนี้ก็ กะเพราครับมาข้าวเช้าครับ รอบนี้ปลอดภัย ไม่โดนอะไรเลย บรรยากาศครับสำหรับวันนี้ บรรยากาศก่อนเที่ยงก็จะเหงาๆนะครับช่วงนี้ ปลากินห่างตัว เนื่องจากเปิดมาตั้งแต่วันที่1นะครับก็โดนจับไปเยอะเหมือนกัน ที่เหลือก็จะกินยากสักหน่อยนะครับ แต่ก็ มาแล้วยังได้มันอยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าเหงา อ๋อ นี่ฮะ สายไปซะแล้วอ่ะ โดนเว้ย5 6 7นี่ นี่กะว่านอนต่อง่ายอย่างนี้เฮีย ไม่ต้องได้แกะได้รื้ออะไรมาก จมไม่จมจมไม่จม แล้วมองตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับไกลนะครับ มีอาการดิ้นแต่ไม่จม อันที่เท่าไหร่อันที่เท่าไหร่ 2 3 3 ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ ต้องบอกว่าอากาศที่นี่นี่ สุดๆจริงๆครับ โอ้มันร้อนอบอ้าวจริงๆช่วงนี้ แต่ปลาจีนก็กินนะครับร้อนๆจัดๆโอ้ แต่ตอนหลังมาก็เริ่มเบามามั่ง ห่างตัวบ้างครับโดนไปเยอะเหมือนกัน นี่เหมือนเดิม โถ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  น้องหมวยเรานี่เองครับเฮ้ยกินหน้าดินครับ นะมีรวบอ่ะ ไม่สองก็สามแล้วงานนี้นะ สวิงสวิง มีโอกาส รอดอยู่ ไม่ตายครับตอนนี้ผมก็เก็บอุปกรณ์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นก็จะร่มรื่นนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับก่อนกลับ วันนี้เราจะได้เยอะ โอ้โหพอได้ครับ ไปนอนข้างหลังเลยนะนอนยาวข้างหลังเลย โอ้โห นี่ครับสำหรับผลงานหมวยจ๋าปลาจีนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ1วันของเรา โอ้ยังพอได้เหน็ดได้เหนื่อยกันอยู่ครับ นี่กับน้องหมวย อ่างหนองกองครับจังหวัดกำแพงเพชร ครับนะสำหรับการมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองกองนะครับบ้านหนองกอง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่นี่ก็ถือว่าประทับใจนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ตกกัน1วันนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ครับสำหรับการใช้งานของ หมวยจ๋าปลาจีนนะครับในการตกปลาจีนนะครับ นาๆท่านไหนสนใจสินค้านะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจนะครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่กับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ